เครื่องสักการะบูชาดอกไม้พวงมาลัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับนี่ก็เป็น ทางเข้าคำชะโนดนะทางเข้าคำชะโนด ทางเข้าคำชะโนดนะ ก็ นานนะครับก็ไม่ได้เข้ามา ชมบรรยากาศ คำชะโนดนะฮะ มากราบไหว้ ปู่ศรีสุโธ ย่าปทุมมานะครับผม ด้านหลังผมแสงย้อนหน่อย แสงย้อนหน่อย ปรับกล้อง
ก็เป็นเดินเข้าออกยากไม่งั้นคนมันก็เบียด
ก็ทางเข้าครับทางออกก็จะมี พญานาคครับนะพญานาค นะ พญานาค ก็บรรยากาศ บริเวณตรงนี้นะครับก็ คิดถึงความหลังเก่าฮะความคิดถึงความหลังเก่านะที่ผมเคย มาฉายหนังนะฮะ เคยมาทำ ฉายหนังมาเคยฉายหนังที่นี่2 รอบนะฮะตั้งแต่ยังไม่เจริญขึ้นนะฮะตั้งแต่เป็นวัดป่านะฮะวัดป่าที่คำชะโนด เป็นวัดป่าที่คำชะโนดผมก็เคยมาฉายหนัง2 รอบ อยู่บริษัทแจ่มจันทร์นะฮะ ก็ ช่วงในอดีตตรงนั้นมันจะเป็นวัดป่านะครับวัดป่า จะไม่ค่อยมีความเจริญเท่าไหร่ ก็จะมีต้นไม้นะฮะต้นไม้ที่ เถาวัลย์ แล้วก็มีต้น คำชะโนดที่ว่า นะ คล้ายๆต้นตาลเหรอฮะ นี่ฮะ บริเวณ พวก ต้นมุงต้นไม้ คำชะโนดนะฮะต้นคำชะโนดจะเป็นคล้ายต้นตาล แต่ไม่มันจะเป็นต้นจะไม่สูง เดี๋ยวเข้าไป ถึงองค์ปู่ก็เราก็ไป ไหว้ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานะครับ ไปต่อนะครับผมเราก็มาถึงบริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เป็นป่าคำชะโนด ช่วงในอดีตก็ยังไม่มีความเจริญเท่าไหร่นะฮะ มีความเจริญเท่าไหร่ ก็จะมี สาธารณชนหรือว่า มากราบไหว้นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็มาดู พื้นที่ยังมี สาธารณชนหรือว่า ญาติโยมหรือว่ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานะครับ <coughs> เนี่ยข้างในนี้ก็จะเป็น ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาก็มีค
อธิษฐานเอาเด้อน้องสั่งไปเยอะจังว่าอธิษฐานเอา อยากสิขอพรอีหยังก็ ขอเอา
ำกล่าวถวายนะครับ3จบ ถ้าเรามา ขอพรหรือว่ากล่าวคำบูชาพญาศรีสุโธ นะฮะก็ต้องมี เครื่อง บวงสรวงนะฮะเนี่ยเป็นรูปองค์ปู่พญานาค7 เศียร 3 เศียรแล้วแต่จะ นำมาถวายนะครับเครื่องบูชา แต่ละชนิดนะครับ นี่ก็เป็นคำ บูชาถวายนะครับนี่
ใช่เดี๋ยวถ้าปู่ให้ท่านให้เอง
นะผมซูมให้ใกล้ๆเลย
เพราะว่าทุกคนเนี่ย ตาไม่เหมือนกันนะ บางทีจุดธูปอีกคนนึงเห็นไปอีกตัวหนึ่ง
เราก็ไปเรื่อยๆครับเดินตาม ย่าปทุมมากับ พ่อปู่ศรีสุโธ ก็มีเครื่องไหว้ ถวายเยอะนะครับผม ทางเข้า ก็พัฒนาเจริญความเจริญขึ้นมาเยอะนะครับผมแต่ก่อนก็จะ พื้นไม้หรือว่าอะไรก็ยังไม่มีนะฮะจะเป็นพื้นดิน นะครับพื้นดิน เราไปต่อครับผมไปด้านในต่อนะครับเข้าไปข้างในต่อ เรา มาเดินรอบๆชมบรรยากาศ ทางเดินคำชะโนดนะฮะ คำชะโนด ต้นคำชะโนดนะฮะจะเป็น สูงยาวครับสูงยาวต้นคำชะโนดจะสูงยาวขนาดนี้ นะ จะเป็นลักษณะหลายต้น คำชะโนด เนี่ยฮะ ต้นยาวขนาดนี้เลย นะต้นคำชะโนด เป็น เขาเรียกว่าเป็นป่า ลึกลับป่าแบบ สิ่งที่ลึกลับนะฮะคำชะโนดเนี่ย แล้วมี ชื่อเสียงเรื่อง ที่มาทำหนัง นะฮะผีจ้างหนัง นะฮะผีจ้างหนังหนังจ้างผี <laughs> หนังจ้างผีผีจ้างหนังนะ
FC จากกาฬสินธุ์
นี่ก็มีคู่รักต่างวัยนะฮะ กับอีกคู่หนึ่งฮะรักต่างวัยแมงกะบี้เอ็มเดอร์
ถ่ายนี้นะคะวิถีชีวิตของผู้รักต่างวัยก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ปกติอยู่บ้านก็ม่อๆแม่ๆนะคะ เป็นชาวบ้านชาวสวนธรรมดา
เดี๋ยวมาดู อีก
แต่เวลาออกมาข้างนอกนี่ก็
สถานที่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมติดตามดูนะครับ นี่จะเป็นเครื่อง บวงสรวงนะครับ จำหน่ายเครื่องสักการะบูชานะฮะ คำชะโนดนะครับผม จะมีรูปทรง แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ราคานะครับผม แล้วแต่ราคา เครื่องบวงสรวงสักการะบูชาบายสี จะมีชื่อตั้งแต่ เนี่ย ไล่มาแต่ราคาจะ แตกต่างกันนะครับผม ราคาจะแตกต่างกันไปนะครับผม นะ บรรยากาศ ก็ช่วงนี้ช่วง 16:30 นะ ช่วงเย็นละ ช่วงเย็นละ 16:30
Vios Channel.